เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้รู้จักกับ Ceramic Implant โดยมีบริษัทหนึ่งเนี่ยเขามาจัดเป็น seminar course 1 วันที่มหาวิทยาลัยได้นำเสนอในเรื่องของตัว Ceramic Implant ที่ขึ้นรูปจาก CAD/CAM คิดดูนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับพูดจนถึงการขึ้นรูปตัวรากฟันเทียมด้วยการใช้ CAD/CAM แล้วยังเป็น Ceramic Implant ทั้งอันอีกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำๆมากๆในสมัยนั้น สวัสดีครับ พบกับผม Dr.atiphan pimkhaokham ใน DenTopTalk วันนี้เป็น EP 9 นะครับ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ Ceramic Implant เพื่อนๆ คนไหนที่มีประสบการณ์ในการทำ Ceramic Implant สามารถที่จะเข้ามาแชร์คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะเล่าก่อนนะครับว่าเรามีประสบการณ์ในการทำ implant ที่เป็น Ceramic Implant เนี่ยยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2012 เป็นปีแรกที่ตอนนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสไปเป็น Visiting Professor ที่ UCLA นะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้รู้จักกับ Ceramic Implant โดยมีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเขามาจัดเป็น seminar course 1 วันนะครับที่มหาวิทยาลัย แล้วก็ได้นำเสนอในเรื่องของตัว Ceramic Implant ที่ขึ้นรูปจาก CAD/CAM คิดดูนะครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับพูดจนถึงการขึ้นรูปตัวรากฟันเทียมด้วยการใช้ CAD/CAM แล้วยังเป็น Ceramic Implant ทั้งอันอีกเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำๆมากๆในสมัยนั้น หลักการของการทำ Ceramic Implant ที่เราเจอเมื่อตอนนั้นก็คือเราจะส่งคนไข้ถ่าย CT scan นะครับโชคดีที่เราใช้ CT scan ตั้งแต่ 2008 เราก็เลยรู้จัก พอเราถ่าย CT scan เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะดูฟันที่คนไข้จะต้องทำการถอนออก เพื่อที่จะใส่รากฟันเทียม เขาก็จะ extract data ของรากฟันซี่นั้นออกมาจาก DICOM file ที่เกิดจากการถ่าย CT scan จากนั้นเนี่ยเอาข้อมูลอันนั้นเนี่ยไปดัดแปลงเพื่อที่จะสร้างตัว Customize CAD/CAM Ceramic Root นะครับที่เหมือนกับรากฟันของคนไข้คนนั้นๆ ขึ้นมา แล้วก็มีแกนที่เหมือนเป็น abutment ที่เรา prep ครอบเรียบร้อยแล้วติดกันเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวเป็น Customize ชิ้นสำหรับคนไข้นั้นๆ และซี่ฟันนั้นๆขึ้นมา จากนั้นเนี่ยวันที่เราทำการผ่าตัดก็คือการถอนรากฟันที่จำเป็นจะต้องเอาออก แล้วก็ทำการใส่ Ceramic Implant อันเนี้ยลงไป แล้วก็รอให้มีการหายจนเกิดการติดหรือว่า osseointegration ระหว่างตัว Ceramic Implant กับตัวกระดูกนะครับระยะเวลาหนึ่งโดยเฉลี่ยก็คือ 3-4 เดือน แล้วถึงจะค่อยทำกระบวนการพิมพ์ปากแล้วก็ใส่ฟันตามปกติ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำมากเมื่อ 2012 ที่เราได้เห็นบริษัทเนี่ยเขามานำเสนอแล้วก็มาโชว์ผลงาน ซึ่งแน่นอนว่าการจะออกสู่ตลาดของผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยมันต้องถูกการพิสูจแล้วว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องทดลองในสัตว์ทดลองก็ตาม หรือกระทั่งทำทดสอบในคนเรียบร้อยแล้ว จนถึงมันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สู่ตลาดได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราก็กลับมาเมืองไทย ฝันหา Ceramic Implant ในประเทศไทยอยู่เป็นเวลานานก็ ยังไม่มีบริษัทไหนที่จะสามารถนำเอา Ceramic Implant เนี่ยเข้ามา จนเมื่อเร็วๆนี้นะครับในปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้เนี่ยเริ่มมีบริษัทที่นำ Ceramic Implant อันนี้เข้ามาณวันนี้เนี่ย10 กว่าปีผ่านไปเนี่ยมีบริษัทรากเทียมที่ทำ Ceramic Implant เนี่ยหลายบริษัทมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของ Neodent ของ Straumann นะครับแล้วของ Ceramic แล้วก็ยังมีตัว Ceramic Implant ที่คล้ายกับเมื่อปี 2012 ที่เราไปดูก็คือเป็นรูปร่างตามรากฟันที่จะต้อง customize ทำนะครับอีกบริษัทหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกให้พวกเราสามารถที่จะนำ Ceramic Implant เนี่ยมาใช้งานได้ คราวนี้ตัว Ceramic Implant เนี่ยจะมีประโยชน์ยังไงบ้าง ควรจะใช้ตรงตำแหน่งไหนบ้าง แน่นอนว่ามันแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่เป็น root form หรือว่าตัวที่เหมือนกับตัวรากฟันที่จะต้องทำการ customize ขึ้นมา กับอันที่ 2 ก็คือมันเป็นเกลียวนะครับที่สำเร็จรูปทำมา โดยขณะที่เป็นเกลียวเนี่ยยังมี 2-3 รุ่นอีกก็คือเกลียวที่ทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นเซรามิกล้วนๆ ไม่มี metal หรือว่าโลหะเจือปน กับบางรุ่นที่ยังมี metal หรือว่าโลหะเจือปนทางด้านในอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยในคนไข้ที่มีความต้องการหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ metal allergic หรือการแพ้ต่อตัว metal เนี่ยเขาอยากได้ตัวเซรามิกล้วนๆที่ไม่มี metal เจือปนเลยเนี่ยเขาก็จะ request ว่าเขาอยากได้แบบนี้ เราก็จะต้องเตรียมผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสมกับคนไข้นั้นๆ ให้กับคนไข้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วแน่นอนว่า Ceramic Implant เนี่ยรับแรงได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำวิจัยอยู่ เพราะนั้นเนี่ย recommendation ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้แนะนำให้ใส่ในบริเวณที่มีการใช้งานหนักนะครับ เพราะนั้นในฟันหน้าจะเป็นโอกาสที่ดีมาก เนื่องจากว่ามันไม่มีแรงบดเคี้ยวที่เยอะ แล้วมันมีความสวยงาม เมื่อไหร่ก็ตามที่ Ceramic Implant เนี่ยมันมีเหงือกล่นแล้วมันโผล่ขึ้นมา มันจะไม่เห็นลักษณะของ metal ที่เป็นสีดำๆหรือสีเทาๆออกมา หรือคนไข้ที่มีเหงือกบาง ไม่สามารถซ่อน metal หรือว่าสีดำๆของโลหะที่อยู่ข้างใต้ได้ ด้วยการใช้ไทเทเนียม implant เนี่ย Ceramic Implant ก็จะเป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับ เพราะมันสามารถใช้ใน aesthetic zone ก็คือบริเวณที่มีความสวยงามได้ดี ส่วนบริเวณที่บดเคี้ยวหนักเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป ในเรื่องของการพัฒนาตัว Ceramic Implant นี้ว่าจะสามารถใช้งานหรือว่าทำอย่างไรให้ตัว Ceramic Implant เนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถใช้งานบริเวณที่เคี้ยวหนักได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้มีประสบการณ์จากตั้งแต่ 2012 นะครับจนถึงปัจจุบัน และที่นี่ของเรา Dentopia เราก็ได้มีการทดลองแล้วก็มีการใช้งานจริงนะครับกับคนไข้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Ceramic Implant ที่เป็นลักษณะเป็นเกลียวนะครับใน 2-3 บริษัทที่พูดถึง แล้วก็ Ceramic Implant ที่เกิดจากการ customize ขึ้นมาเป็นซี่ฟัน ซึ่งเหมาะกับการใช้ในกรณีที่มีการถอนฟันแล้วใส่ฟันทันที อันนี้สามารถใช้ตัว Ceramic Implant ที่เป็น root form นะครับรูปร่างเหมือน รากฟันได้เลยนะครับส่วน Ceramic Implant ที่เป็นเกลียวเนี่ยก็จะเป็นเคสที่เราได้มีการถอนฟันไปเรียบร้อยแล้วรอจนแผลหรือว่ากระดูกหายอย่างน้อย 2-3 เดือนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตัว Ceramic Implant ที่เป็นเกลียวลงไปแล้วก็รอให้อย่างน้อย 3-4 เดือนรากเทียมที่เป็น Ceramic Implant กับตัวกระดูกเนี่ยยึดติดกันอย่างดีก่อนเราก็จะค่อยพิมพ์ปากตามขั้นตอนปกติของการทำรากฟันเทียมอันนี้ก็คือภาพรวมใหญ่ๆของการใช้งาน Ceramic Implant นะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วแน่นอนว่าตัวนี้จะเป็นอนาคตอีกอันหนึ่งของเราในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คนไข้ต้องการความสวยงามเยอะๆนะครับแล้วก็คนไข้ที่มีอาการแพ้โลหะก็จะเป็นทางเลือกของคนไข้ที่ดีครับจริงๆแล้วเรื่องของอาการแพ้โลหะหลักๆเลยเนี่ยในทางทันตกรรมเองเนี่ยเราก็จะเจอไม่มากนะครับไม่ได้เป็นกลุ่มคนไข้ที่เจอเยอะเช่นคนไข้ที่เคยอุดฟันด้วยอมัลกัมหรือโลหะตะกั่วพวกนี้เนี่ยเวลาคนไข้เอาแก้มหรือว่าลิ้นไปสัมผัสกับโลหะพวกนี้เนี่ยจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นแผล burn ขึ้นมานะครับเหมือนไหม้เวลาเราไปสัมผัสอะไรร้อนๆแล้วมันไหม้มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแผลในช่องปากเกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่าแผลในช่องปากเกิดได้จากหลายสาเหตุแรกๆทุกคนอาจจะไม่คิดว่าตัวเองแพ้โลหะนะครับก็ไปหาดูว่าเออเราก้างปลาตำหรือเปล่านะเดี๋ยวไปเคี้ยวกัดแก้มกัดลิ้นหรือเปล่านะจนสุดท้ายเนี่ยดูทุกสาเหตุแล้วเนี่ยไม่พบว่ามันมีสาเหตุใดที่ทำให้เกิดปัญหาหรือว่าแผลอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปทดสอบดูว่าเราแพ้โลหะหรือเปล่าถ้าเรา test แล้วเราพบว่าเราแพ้โลหะเนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่กลับมาหาทันตแพทย์เพื่อที่จะเอาโลหะเหล่านี้ออกนะทั้งวัสดุอุดฟันนะครับหลักๆเลยก็คือเอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่เรียกว่าเรซินปิดแทนนะครับก็จะมีอาการที่เกิดอาการแพ้ต่างๆเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการแพ้โลหะแต่ในต่างชาตินะครับที่เข้ามาทำฟันในบ้านเราเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้แพ้โลหะแต่เขาไม่อยากให้มีโลหะอยู่ในตัวเขาอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อของเขาหรือว่ายังไงนะครับคือเขามาถึงเขา request เลยว่าเขาอยากได้การรักษาที่ไม่มีโลหะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุดฟันหรือว่าการใช้รากฟันเทียมก็ตามนะครับหลายๆคลินิกหรือว่าน้องๆหลายๆคนก็อาจจะได้รับการถามจากคนไข้มากขึ้นเรื่อยๆจากนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าคนไข้ก็เริ่มมีความรู้แล้วว่ามันมีรากฟันเทียมที่ไม่ใช่โลหะด้วยเรามีคนไข้ที่เคยมา consult หรือว่ามาปรึกษาในเรื่องของการแพ้โลหะนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนไข้ที่อุดฟันด้วยอมัลกัมนะครับแล้วก็มาถึงปุ๊บเนี่ยได้รับการ consult มาเรียบร้อยแล้วว่าหรือว่าได้รับการตรวจมาเรียบร้อยแล้วว่าเขามีอาการแพ้โลหะจริงอันนี้เนี่ยเขามาถึงคือเขาก็ต้องการที่จะเปลี่ยนเอาโลหะพวกนี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่ไม่เป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นเซรามิกหรือว่าเป็นเรซินอุดฟันแทนนะครับอันนี้เราเคยเจอคนไข้ประเภทนี้อยู่บ้างแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือปริมาณไม่ได้เยอะมากครับโดยสรุปรวมแล้วนะครับการใช้งาน Ceramic Implant เนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็คือมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็เหมาะกับคนไข้ที่ต้องการความสวยงามแล้วก็ใช้บริเวณสวยงามก็คือฟันหน้า นะครับแล้วก็คนไข้ที่ไม่ต้องการที่จะมีโลหะอยู่ในช่องปากหรือในตัวตัวเองนะครับกับคนไข้ที่แพ้โลหะได้เป็นอย่างดี ต้องระวังอย่างเดียวก็คือในเรื่องของตำแหน่งของการบดเคี้ยวที่มีแรงบดเคี้ยวเยอะนะครับอันนี้ต้องระวังไว้ก่อน ถ้าทุกคนถูกใจชอบรายการนะครับแล้วก็ความรู้ในลักษณะแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ Dr.atiphan pimkhaokham ด้วยนะครับสวัสดีครับ